สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง AJ Autos วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถซีดานไฟฟ้าสุดล้ำจากจีน ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากนั่น ก็คือ AVTR 12 Sedan 2026 รถที่ผสมผสานดีไซน์หรูเทคโนโลยีอนาคต และสมรรถนะระดับพรีเมียมไว้ในคันเดียว ถ้าคุณกำลังมองหาซีดานไฟฟ้าที่แตกต่างจากรถตลาดทั่วไปคลิปนี้ห้ามพลาดครับ เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกต้องบอกเลยว่า AVTR 12 มาในแนวสปอร์ตหรูดีไซน์ ล้ำสมัยแบบรถคอนเซ็ปต์ไฟหน้าเลดแบบบางเฉียบ ให้ความรู้สึกดุดัน และล้ำอนาคต เส้นสายตัวถังดูโฉบเฉี่ยว หลังคาลาดทรงคูเป้ทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นมือจับประตูแบบซ่อนช่วยลดแรงต้านลม และล้ออัลลอยขนาดใหญ่ เพิ่มความพรีเมียมอย่างชัดเจน ด้านท้ายโดดเด่น ด้วยไฟเลดแบบพาดยาวเต็ม ความกว้างรถดูทันสมัย และจดจำได้ง่าย โดยรวมแล้วเป็นซีดานที่มองมุมไหน ก็ดูแพงและแตกต่างจากรถซีดานทั่วไปในตลาด ในด้านสมรรถนะ AVTR 12 Sedan 2026 มาพร้อมระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าล้วนให้การตอบสนองที่รวดเร็วทันใจอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กม.ชั่วโมง ทำได้อย่างฉับไวเหมาะทั้งการขับในเมือง และเดินทางไกลระบบช่วงล่างถูกปรับจูนมาเน้นความนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงเวลาใช้ความเร็วสูงแบตเตอรี่ความจุสูงช่วยให้วิ่งได้ระยะทางไกลต่อการชาร์จหนึ่งครั้งรองรับระบบชาร์จ เร็วทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกสบายมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเช่นระบบควบคุมความเร็ว อัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทาง และระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ขับและผู้โดยสาร เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราทันทีวัสดุที่ใช้เป็นเกรดพรีเมียมเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ นั่งสบายทั้งแถวหน้าและแถวหลังคอนโซล หน้ามาพร้อมจอแสดงผลขนาดใหญ่หลายจอเชื่อมต่อทุกฟังก์ชันไว้ ในที่เดียวระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับการสั่งงานด้วยเสียง และเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างลื่นไหลพวงมาลัยดีไซน์สปอร์ตพร้อมปุ่มควบคุมครบครัน ระบบไฟ Ambient Light ภายในสามารถปรับสีได้ตามอารมณ์ เพิ่มบรรยากาศหรูและล้ำสมัยห้องโดยสารเงียบเป็นพิเศษ เพราะเป็นรถไฟฟ้าทำให้การเดินทางผ่อนคลายมาก ในเรื่องของราคา AVTR 12 Sedan 2026 คาดว่าจะวางตำแหน่ง อยู่ในระดับซีดานไฟฟ้าพรีเมียมราคาประมาณกลางถึงสูง เมื่อเทียบกับรถไฟฟ้าจากจีนทั่วไป แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือดีไซน์ที่โดดเด่น เทคโนโลยีล้ำ และสมรรถนะที่คุ้มค่าหากนำมาเทียบกับรถยุโรประดับเดียวกันถือว่ามีความน่าสนใจอย่างมาก โดยเฉพาะสำหรับคนที่อยากได้รถไฟฟ้าหรูที่ไม่ซ้ำใคร โดยสรุปแล้ว AVTR 12 Sedan 2026 เป็นซีดานไฟฟ้าที่ตอบโจทย์ทั้งความสวยงามความแรง และความหรูเหมาะกับคนรุ่นใหม่ หรือผู้ที่ต้องการรถไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่แตกต่างใครคิดว่า AVTR 12 คันนี้น่าใช้แค่ไหนคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AJ Autos เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ เจอกันคลิปหน้าครับ